นะคะคือเลือกมาแล้วเลือกใครก็ได้เลือกเลย แต่ ระบอบประชาธิปไตยมันเคารพเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าเลือกเข้ามาแล้วนะคะมีเสียงข้างมากใครที่มีเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยต้องเคารพค่ะ แต่มันเกิดวาทกรรมว่าเป็นเสียงข้างมากคือเป็นเผด็จการรัฐสภาเอามึงก็มึงก็ว่ากันไปเนาะและคำว่าเผด็จการรัฐสภาก็ถูกพูดต่อๆแล้วประชาชนก็เข้าใจว่าเฮ้ยไอ้พวกนี้มันเข้ามาเผด็จการ มันจะเป็นเผด็จการไปได้ยังไงคะในระบบรัฐสภามันคือการโหวต นะคะแต่ว่าการโหวตนั้นแม้ว่าเสียงข้างมากเนี่ยนะคะจะชนะก็จะถูกมองว่าไม่ยุติธรรมเพราะว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่พวกของตัวเองได้ประโยชน์ไง นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า คนที่จะเลือกเนี่ยเมื่อเลือกแล้ว นะคะ ประเด็นคือเมื่อเลือกแล้วคุณต้องเคารพถ้าเกิดว่าเสียงข้างมากนั้นไม่ใช่พวกของตัวเองแค่นั้นเองค่ะ และเมื่อเลือกไปแล้วเคารพเสียงข้างมากกันแล้วยังไม่พอนะคะ มันจะต้องยอมให้พรรคการเมืองแต่ละพรรคที่ไปจัดตั้งรัฐบาลเป็นรัฐบาลเนี่ยซึ่งมันจะต้องรวมกันกี่พรรคก็แล้วแต่ ให้เขาอยู่จนครบเทอม นะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ตรงนี้เปลี่ยนผ่านคือถ้าถ้ามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะคะอยู่ได้สักเทอมสองเทอมเนี่ยก็คือสี่ปีนะคะแล้วก็อีกสี่ปีเนี่ยดิฉันเชื่อว่ามันจะค่อยๆนะคะมันจะค่อยๆเอ่อกลืนในเรื่องของ เอ่อที่คนจะเข้าใจคำว่าเสียงข้างมากได้มากขึ้นสวมันจะไปเห็นหัวประชาชนได้ยังไงล่ะคะคุณ ก็ในเมื่อสวเนี่ย นะคะมันเลือกกันแบบไหนมันก็ไขว้กันไปไขว้กันมาจนตัวมันเองยังงงเลยค่ะ ดิฉันก็ไม่เคยพบเคยเห็นว่ามันการออกแบบในการเลือกสวมาเพื่อให้เกิดคนที่ไปคิดระบบในการที่จะไปหัวกันเนี่ยไขว้ไปไขว้มานู่นนี่นั่น ไม่คิดได้ยังไง นะคะ เอ่อพวกที่บอกว่าตัวฉันเป็นคนดีบางคนเนี่ยโปรไฟล์ดีนะคะใส่ชุดขาว นะฮะแล้วก็ทำธรรมะธรรมโมนะคะในในในเพจแต่ว่ามาด่าดิฉันเนี่ยแบบนะคะสาเสียเทเสียด่าแบบต่ำต่ำสุดเกิดมาไม่เคยได้ยินนะคะคือโสเภณีในซ่องแหละยังไม่ได้พูดหยาบคายเท่ามึงเลยเอางี้ดีกว่า ก็เรื่องของอ่าอ่าที่ดินเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วนะคะว่าเฮ้ย ไม่ได้มีใครจะไปยื้อไปเลยหรอกมันก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายตามกฎหมายที่เขาว่าคือการฟ้องรายแปลงค่ะ ฟ้องรายแปลงซึ่งมันจะมีคนที่มีโฉนดตรงนี้นะคะอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าราย เก้าร้อยกว่ารายเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันมีการสอบสวนอะไรกันขึ้นมาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะไปถึงศาลเนี่ยรายละประมาณห้าปีกว่าจะถึงฎีกา และไอ้ และไอ้ แปลงใหญ่ๆที่มันเป็นประเด็นกันอยู่ตรงเนี้ยมันเสือกถูกดึงไปไว้ ท้ายๆเลยค่ะแล้วดิฉันถามว่านี่ไงคือมึงทำตามกฎหมายไงแต่แล้วเมื่อไหร่จะถึง ประชาชนจะมีโอกาสได้เห็นคนทำผิดติดคุกไหม เพราะมันกี่ภพกี่ชาติครับถึงจะทำคดีนี้ไปจนกระทั่งถึงมันน่ะ นะเผลอๆเนี่ยตัวมันเองเนี่ยนะคะก็อาจจะตายก่อนที่คดีมันเนี่ยจะได้ตัดสินด้วยซ้ำไปงงไหมฮะ เออมันเป็นอย่างนี้คือมันไม่ได้มาบอกว่าหยุดอย่าทำคดี นะคดีนี้ไม่ผิดอะไรมันไม่ไม่หรอกค่ะมันไม่โง่ขนาดนั้นเพราะว่าทำขนาดนั้นประชาชนก็จะต้องด่า นะคะ อ่ะมีใครบอกว่าใครโกงโกงเรื่องอะไร สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยนะคะไปโหวตให้พรรคที่ได้ล้านกว่าเสียงเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลและมาเป็นอ่านายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งประเทศมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะไอคนที่เป็นพรรคพรรคเจ้าของสิบสี่ล้านเสียงนี่ฉันบอกว่ามึงจะรับผิดชอบไหวไหม นะคะ ไม่ชอบฟังเขาแต่มาแซะพี่เขาอีกอืม ใครเหรอคะ <laughs> คือไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องฟังเนาะไม่ได้จุดธูปเรียกพวกนี้ก็จังเลยนะดิฉันก็ไม่ได้ไปจุดธูปเชิญซะหน่อยนะก็มาก็แล้วแต่นะคะฟังไหวก็ฟังเพราะกูไม่อวยมึงอยู่แล้วค่ะ คือตอนนี้ดิฉันบอกเลยค่ะว่าทำไมถึงไม่ได้ค่อยเข้ามาไลฟ์ในใน TikTok เพราะว่า ช่อง TikTok ตอนนี้นะคะโดนแต่โดนโดนเตือนเป็นตัวแดง นะคะ พอเราโดนเตือนเป็นตัวแดงปุ๊บเนี่ยก็กลัวว่าช่องจะปลิวนะแต่บางทีก็อดไม่ได้ วันนี้เนี่ยนะคะมันมีการเขาเรียกอะไรนะคะบอร์ดอ่ะคือเป็นนะจอ แอล ซี ดี ก็คือ มีกลายเป็นว่าวันนี้สภาเป็นสภาบุรีรัมย์ นะคะเป็นประชาเป็นเป็นสภาบุรีรัมย์เลย ประเทศนี้ดิฉันบอกว่ามึงก็ไปเอาบุรีรัมย์มาเป็น เมืองหลวงเลยไปจบ ใช่ไหม ไม่ต้องมาประดักประเดิดอย่างนี้เอากันอย่างนั้นเลย ผมเลือกตั้งกี่ครั้งกาเพื่อไทยถูกค่ะดิฉันพูดแล้วนะคะแล้วจะพูดอีกก็คือ ถ้าวันหนึ่งไม่มีไม่มีพรรคเพื่อไทย เวลาที่มีเลือกตั้งดิฉันก็จะไม่เลือกใครค่ะเพราะว่าไม่รู้จะเลือกใครมันไม่มีใครที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเลือกมันไม่มีใครที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะให้ให้เข้ามาทำงาน นะ ก็ต้อนรับทุกคนนะคะเข้ามา ไอ้หนูมันใหญ่ อ่ามีใหญ่กว่าไอ้หนูอีกค่ะใหญ่กว่าไอ้หนูก็คือไอ้เน <laughs> มันแตะตูดกันได้ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงเขาก็เลือกค่ะ แล้ววันนี้ก็มีแดงแดกส้มเยอะนะคะที่กลับมา คือคนที่เป็น แดงแล้วก็ไปเลือกส้มเนี่ย เจตนาเขาไม่ได้เพราะว่าเขาเกลียดเพื่อไทยนะคะแต่ตอนนั้นคิดว่ามันเป็นพรรคที่ เอ่อเป็นพรรคที่แบบเป็นเป็นแนวเดียวกันอะไรเงี้ยเป็นพรรคพี่พรรคน้องประมาณนี้นะคะบางคนก็เลือกให้คนละใบเพื่อที่จะได้มาทำงานด้วยกันแต่เผอิญพอถึงขั้นของการโหวตนะที่สวตอนนั้นมีสิทธิ์ในการที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย เขาไม่เอาไงฮะ <coughs> คือถ้าเกิดว่ามันไม่มีอุปสรรคตรงนี้เราก็จับมือกันเป็นรัฐบาล นะคะซึ่งมันมีแนวคิดในเรื่องของเสรีนิยมแล้วก็ เป็นเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยเยอะเพราะตอนเป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็ทำเรื่องนี้ด้วยกันมาตลอดในเรื่องของการจะแก้รัฐธรรมนูญในเรื่องอะไรนู่นนี่นั่น แต่ปรากฏว่าเมื่อเมื่อถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะคะมันจะต้องมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน ซึ่งดิฉันก็มองว่าจริงๆมันก็ไม่น่าที่จะต้องมาห้ำหั่นกันนะแต่ว่ามันเกิดจาก บรรดาพวกเขาก็รู้สึกผิดหวังที่พรรคตัวเองได้ได้ที่หนึ่งแต่ไม่ได้เป็นนายก ได้ที่หนึ่งแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลซึ่งเรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามีความรู้ในเรื่องของ การเมืองจริงๆก็ต้องเข้าใจนะคะว่าระบบแบบนี้ในต่างประเทศหลายประเทศก็ใช้แบบนี้ นะคะไม่ใช่ว่าคุณเลือกตั้งเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณชนะที่หนึ่งเนี่ยก็คือคุณได้เป็นรัฐบาลเลย แล้วหัวหน้าพรรคพรรคนั้นได้เป็นนายกโดยอัตโนมัติรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ นะคะพอเลือกตั้งเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะถ้าคุณไม่แลนสไลด์ นึกออกไหมฮะคือถ้าคุณเลือกมาเกินกึ่งหนึ่งของสภาที่มีอยู่ทั้งหมดเสียงคุณได้เนี่ยคุณจัดไปเลยคุณจะเอาใครนั่งนายกหรืออะไรคุณจัดไปเลย แต่ถ้าคุณเลือกมาแล้วนะคะเสียงคุณไม่ได้กึ่งหนึ่งของสภา คุณก็ต้องไปรวมเสียงซึ่งวันนี้นะคะที่ฉันบอกว่าตัวของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยตอนนี้เหลือหกสิบกว่าที่นั่งเนี่ย ในการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบนะคะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคะแนนเสียงเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เพราะเนื่องจากมันมีทั้งเรื่องเขากระโดงที่ดิน ที่สาธารณะเอาไปทำรันเวย์นะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการฮั้วสวซึ่งร้ายแรงมากแม้สื่อจะไม่ได้อะไรมากมายคือสื่อใจดีกับเขามากนะคะไม่ได้โจมตีหรืออะไรเลยแต่ว่าคนมันก็จำได้นะคะสำหรับเรื่องแบบนี้ วิธีวิธีที่เขาจะหาเสียงมีอยู่วิธีเดียวค่ะก็คือด่าเพื่อไทย และเขาต้องแท็กทีมกันด่าด้วย ก็คือจะต้องขุดทุกอย่างอะไรของเพื่อไทยมาเนี่ยโจมตีซึ่งถ้าคนไม่รู้เท่าทันนะก็จะกลายเป็นว่าพรรคมันดีและพรรคเพื่อไทยเนี่ยเลว แต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่าในเมื่อคุณนะคะไม่รู้จะเอาอะไรมาหาเสียง นะคุณก็มีทางเดียวที่คุณจะหาเสียงได้ก็คือคุณต้องด่าเพื่อไทยเหมือนกับว่าต้องเหยียบหัวเพื่อนน่ะตัวเองถึงจะสูง แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะดิฉันบอกว่าพอถึงการเลือกตั้งขึ้นมาจริงๆ <coughs> นะคะ เขาก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ยกเว้นเขาจะดูด ในขณะที่พรรคสีน้ำเงินเนี่ยหลังจากที่ได้เป็นรัฐบาลแล้วนะคะก็ทำการดูดพลังดูดของเขาเนี่ยก็คือเป็นพลังดูดที่แบบเบอร์เบอร์เบอร์แรงมากนะคะเพราะสามารถดูดตัวตึงๆดูด ไอ้ที่สามารถจะสร้างคะแนนหรืออ่าหวังผลในการเลือกตั้งได้ ซึ่งก็ต้องใช้กล้วยเยอะ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะเพราะว่าเป็นรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัยเนาะแล้วนั่งอยู่ในกระทรวงสำคัญเช่นคมนาคม นะฮะมหาดไทยอย่างเงี้ยนะฮะคือนั่งแต่ละกระทรวงอะนะฮะเป็นกระทรวงที่เราไม่ต้องพูดกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในช่วงของการนั่งอยู่สาธารณสุข นะหรือแม้กระทั่งหลายกระทรวงแหละนะฮะก่อนที่จะไปมันก็มีประเด็นที่มีการบอกว่าเออตรงนั้นตรงนี้การจัดซื้อจัดจ้างซึ่งเงียบไปเลยหลังจากที่เขาขึ้นมา เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้พรรคของเขาใหญ่ได้มีอย่างเดียวก็คือดูด และวิธีนี้เป็นวิธีที่เคยใช้ได้ผลมาแล้วค่ะก็คือตอนการเลือกตั้งครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ พรรคเขาเนี่ยก็คือตอนนั้นเราแข่งกับประชาธิปัตย์ และประชาธิปัตย์เนี่ยพูดง่ายๆว่านับตั้งแต่มีพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ไทยรักไทยอ่ะตั้งแต่มีไทยรักไทยมา พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับไหนนะคะก็จะเป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละค่ะที่ชนะการเลือกตั้งมาตลอด แต่ทำไมเขาได้เป็นรัฐบาลเพราะมันมีงูเห่านะตอนนั้นก็คือกลุ่มเพื่อนเนวินก็คือบุญจงวงไตรรัตน์นี่แหละนะคะกับกลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยนะคะเป็นงูเห่าไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ไปตั้งรัฐบาลกันในค่ายทหาร วันแถลงนโยบายก็ไปแถลงนโยบายที่เอ่อ เอ่อที่ เออดิฉันก็จำไม่ได้ นะไปแถลงนโยบายที่ที่ตั้งรัฐบาลในค่ายทหารแถลงนโยบายในกระทรวงต่างประเทศเออนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันผิดนะคะมันไม่ใช่แต่คนไทยตอนนั้นก็ไม่ได้รู้เรื่องนะดิฉันเองก็ยังไม่รู้เลย ก็ก็ก็คิดว่าอ่ามันเป็นเรื่องปกติ นั่นนั่นคือนั่นคือโมเดลหนึ่งแล้วก็ดิฉันบอกว่าจะเกิดอีกครั้งหนึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้าจะเกิดแบบนี้ คือเขาไม่สามารถที่จะเป็นรัฐบาลได้โดยตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ดีลกับส้มเอาไว้ ทีนี้ดิฉันกำลังจะถามว่าสิบสี่ล้านเสียงของส้มเนี่ยจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคุณเลือกส้มแล้วส้มต้องไปเลือกน้ำเงินเนี่ยก็จะเลือกไปทำกล้วยอะไรถ้างั้นก็ไปเลือกน้ำเงินเลยดีกว่าไหม อ่าถูกต้องไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าส้มเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็คงไม่ได้กลับมาสิบสี่ล้านเสียงเหมือนเดิม มันก็เลยจะกลายเป็นว่าทำยังไงเขาถึงจะได้เป็นรัฐบาลต่อไปก็ต้องช่วยกันกระทืบเพื่อไทยให้มันตายคาที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ไปจับมือกันแล้วถึงเวลานั้นก็ว่ากันไปก็ตกลงอะไรกันก็ดีลอะไรกันก็ว่ากันไป หลังจากนั้นก็จะมีการดูด สมมุติว่าถ้าเขาไม่ชนะการเลือกตั้ง แต่กลายเป็นว่าเพื่อไทยสมมุตินะคะว่าได้ที่หนึ่ง อ่ะได้ที่หนึ่งแล้วเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีตัวเลือกอยู่สองตัวก็คือส้มกับน้ำเงิน ที่จะดึงเข้ามา เพราะถ้าไม่มีสองพรรคนี้นะพรรคเล็กพรรคน้อยนั้นเนี่ยเสียงก็ไม่พอที่จะเป็นรัฐบาลนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไทยครั้งต่อไปต้องได้เกินสองร้อยห้าสิบ ทีนี้พวกเรามีโจทย์คือเราจะต้องช่วยกันล่ะค่ะ นะคะเพื่อไม่ให้ต้องไปไปทำอะไรที่เดี๋ยวจะต้องมาตระบัดสัตว์อะไรกันนู่นนี่นั่น และของเขาเองก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าสมมุตินะคะว่าพอเลือกตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเราสมมุติว่าเราชนะเขาก็จะรวมกันแล้วเขาก็ชนะ ถ้ายังไม่พอก็ดูดของเราเนี่ยแหละค่ะเข้าไปจบเราก็เป็นฝ่ายค้านเนี่ยเนี่ยคือการเมืองนะคะนี่คือการเมืองเลือกส้มดีที่สุดเลือกเลยค่ะไม่ได้ห้ามนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากรู้นะไม่ได้ถาม ถ้าชอบส้มก็ไปเลือกส้มนะคะไม่ไม่ต้องการรู้ค่ะ นะคะไปเลือกเลยค่ะ นะคะ ดิฉันไม่เลือก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้อย่างนี้แล้วก็คุณก็ก็จะควรย้ายก้นออกไปค่ะ รำคาญนะคะ คือไปเลือกเลยค่ะดีที่สุดแล้วมึงจะเลือกมันทำไมล่ะคะในเมื่อมันก็จะไปเลือกน้ำเงินอยู่แล้วมึงก็เลือกน้ำเงินสิ ฉลาดจริง นะคะ ดิฉันไม่ไม่อยากรู้แล้วค่ะแล้วก็ไม่สนใจด้วยคือพวกคุณน่ะทำบ้านเมืองปั่นป่วนกันเยอะแยะมากมายทำแต่ละเรื่อง จริงๆใน TikTok เนี่ยอยากพูดเยอะกว่านี้ค่ะแต่ว่าก็บอกแล้วว่าช่องเนี่ยนะคะตอนนี้ก็คือตัวแดงขึ้นแล้ว นะคะ คือเข้ามาเนี่ยไม่ได้แหกตาดูเหรอคะว่าคุยเรื่องอะไร คือที่เข้ามาเนี่ยเห็นกูอวยส้มอยู่เหรอคะ <laughs> ตลกนะไม่ต้องมาบอกไม่ได้มีใครอยากรู้ มึงจะเลือกส้มมึงก็ไปอยู่ช่องส้มค่ะ นะคะ